สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำการ ปิด หัวคะนานะครับ ปิดเพื่อรอฝนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา ดูข้าวนาดอนกันบ้างนะครับ นาดอนจริงๆนะพี่ไม่ใช่นาดอนแบบ อะไรอะ กึ่งดอนกึ่งนาไม่ใช่นะดอนจริง ๆ เลยนะครับ ดอนแบบ ดอนปลูกอ้อยปลูกมันไปเลยนะครับ นี่นะครับ นาดอนนะครับ นี่ ครับ อันนี้ฝนมันตกลงมาเนาะ น้ำก็เยอะอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือนาดอนไหมอ่ะดูนะครับนี่ อีนาดอนแปลง10ไร่ต้นตาลนะครับ ต้นตาล2ต้นอะนาดอนพอไหม ใครหลาย ๆ คนถามผมว่า ถ้านาดินทรายแล้วเป็นนาดอนจะทำนาได้ไหมก็เนี่ยก็ทำอยู่เนี่ย นะครับ เทคนิคง่าย ๆนะครับ เทคนิคการทำนาดอนง่าย ๆ นิดเดียวนะครับหนึ่ง คุณต้องปลูกข้าว ให้ช้าลงนะครับ ปลูกข้าวให้ช้าลงก็คือ ถ้าคุณพูดกับผมว่ามันเป็นนาดอนจริงๆอ่ะ ปลูกสิงหาก็ไม่ท่วม ฟังให้ดีนะ ถ้าคุณ การันตีว่านาคุณมันเป็นนาดอนแบบของผมจริงๆอ่ะ ดอนแบบอยู่บนปวกบนดอนเลยนะครับ บนปวกบนดอนแบบนี้เลย แล้วดินทรายด้วยเนี่ย แบบผมเนี่ยบนปวกบนดอนแบบนี้เลยเนี่ย คุณต้องปลูกเดือนสิงหา เร็วที่สุดนะครับ ปลูกเร็วที่สุด ก็คือ 20 กรกฎานะครับ ปลูกเร็วที่สุดนะ 20 ถึง 25 กรกฎา ปลูกหรือว่าปั่นแห้ง หรือว่าจะคาดแห้งทิ้งไว้รอฝน หรือจะปลูกเดือนสิงหาเลยก็ได้นะครับ หลังจากเราปลูกเดือนสิงหาเสร็จเนี่ย สิ่งที่เราต้องโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ ก็คือหญ้านะครับ นาดอนเนี่ยน้ำมันเก็บไม่อยู่นะครับ อ่ะเนี่ย อันนี้คือแปลงนาดอนนะครับ นาดอนแบบอยู่บนดอนอยู่บนโคกเลยอยู่บนปวก ต้องเรียกว่าอยู่บนปวก อยู่บนดอน การแก้ปัญหาแรกก็คือหนึ่ง ต้องปั้นหัวคะนา แปลงละ2ไร่ เนี่ยหนึ่งหัวคะนา นี่นะครับ2ไร่หนึ่งหัวคะนา2ไร่หนึ่งหัวคะนา แล้วก็ ปั้นหัวคะนาทิ้งไว้นะครับ และสิ่งสำคัญที่ หลังจากเราหว่านจะคาดจะปั่นเสร็จเนี่ย คุณจะต้องโฟกัสเรื่องหญ้าเป็นหลักก็คือ ฉีดยาออกซาไดอะซอน บวกกับกลูโฟซิเนตเผาไหม้และดูดซึม เพื่ออะไร เพื่อให้หญ้าพวกอันเนี้ย มันขึ้นมาช้ากว่าข้าว ก็คือกว่าหญ้าไอ้พวกเนี้ยมันจะขึ้นมาได้เนี่ยหญ้าในนาเราเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย ข้าวเราก็ได้หนึ่งคืบแล้วเห็นไหมต้นข้าวมันก็โตได้แล้ว แล้วเมื่อต้นข้าวโตปุ๊บเนี่ย ได้หนึ่งคืบแล้วเนี่ย ต้นข้าวได้หนึ่งคืบแล้วเนี่ยหญ้ามันก็จะอยู่ใต้ตีนข้าวแบบนี้ เนี่ยอยู่ใต้ตีนข้าวแบบนี้เห็นไหม แล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับ ก็คือฉีดยาเก็บอีกรอบหนึ่ง เห็นไหม อันนี้คือสภาพนาดอน นาที่น้ำมันขังไม่ได้ คุณจะต้องฉีดยา2เที่ยว นะครับก็คือเที่ยวแรกคุมและฆ่า เที่ยวที่2ฆ่า ในขนาดดินชื้น นะครับเขาเรียกว่ารอข้าวโตแล้วก็ฉีดยาฆ่าอีกทีหนึ่งเพราะว่าในสภาวะที่ท่านเห็นอยู่ตรงเนี้ย ดินมันชื้นเนี่ยดินมันชื้นนะวิธีดูดินชื้นนี่ดินมันจะชื้นนะครับเนี่ยดินเปิดมามันจะชื้น และหญ้าเนี่ยมันจะดุกว่ารากมันเนี่ยจะเดินได้ดีกว่าและดุกว่าฉะนั้น ลักษณะการฉีดยาฆ่าหญ้าที่ดีที่สุด ดินต้องชื้นหรือเฉาะแฉะ เนี่ยดินชื้นๆแบบนี้ครับเนี่ยดินชื้นๆเฉาะแฉะแบบนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลย ทำไมเราถึงให้ฉีดยาฆ่าหญ้าตอนนี้อ่ะคุณดูนะครับ นี่ มันเดินง่ายนะครับนี่คุณดูมันเดินง่าย มันเดินง่ายเดินสบาย เดินแล้ว ไม่เปียกตีนไม่เปื้อนตีนและก็ไม่หล่ม นะครับฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน นะครับ ทำไมเราถึงให้ฉีดยาฆ่าหญ้า มันเป็นนาดอนมันไม่ใช่นาทุ่งนาที่ว่าฉีดแล้วมันจะหล่อน้ำได้ ไอ้นาดอนเนี่ยมันไม่มีน้ำหล่อมันใช้แค่น้ำฝน การที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บเนี่ย เราฉีดเพื่อให้หญ้าเนี่ยมันอานเสร็จปุ๊บข้าวเนี่ยมันก็จะทะลึ่งขึ้น ทะลึ่งสูงขึ้นเมื่อหญ้ามันทะลึ่งสูงขึ้นปั๊บเนี่ย ข้าวแล้วเนี่ยมันจะโตไม่ทันถ้าหญ้ามันทะลึ่งสูงกว่าข้าวในนาดอนนะครับฉะนั้น เราต้องพยายามกดให้มันอยู่ใต้ข้าวไว้ก่อน รอจนกว่าข้าวเราเนี่ย มันจะ เอาใบเนี่ยคุมดินได้นะครับคุมดินได้ก็คือลักษณะรากข้าวเนี่ยมันเดินคุมพื้นดินได้ ถ้ามันเดินคุมพื้นดินได้แล้วเนี่ย เราไม่ห่วงนะครับเรื่องหญ้านาดอนอ่ะคราวนี้น้ำจะมีไม่มีเราไม่สนใจแล้ว นาดอนทำยาก เพราะหญ้า นะครับ แต่ถ้านาดอน เราเอาหญ้าอยู่ และมีต้นข้าวมากกว่าหญ้าคุณไม่ต้องกลัวแล้วครับ ข้าวชนะหญ้าได้แน่นอนเพราะข้าวนาดอนจะแตกกอเดินกาบเดินกอได้ดีกว่าในทุ่งนาเพราะนาดอนดินมันร่วน ดินมันนุ่มดินมันไม่แข็งมันไม่มับ นะครับฉะนั้น อย่าถามผมว่าทำนาดอนไหม ผมจะพูดเลยพี่นาผมอะดอนจริงนะครับ ดอนจริงๆด้วยนะครับฉะนั้น ถ้าคุณบอกว่าผมมีทั้งทุ่งนาดอนแล้วก็ทุ่งนาแบบ ไม่ดอนแหละครับมีทั้งสองอย่างแหละ แต่แค่เทคนิคเล็กน้อยก็คือนาดอนคุณต้อง ควบคุมเรื่องหญ้าให้ได้ถ้าคุณควบคุมเรื่องหญ้าได้ทุกอย่างมันก็จบครับจบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วคราวนี้ฝนจะตกไม่ตกมันก็ดีนะครับมันก็จะงามจะโตปกติดีมาเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วลืมบอกไปว่ายาที่เราจะฉีดนาบนดอนอะไรเนี้ยผมจะใช้ยาหนักนะครับยาหนักก็คืออะนิโลฟอสนะครับใช้อะนิโลฟอส 500 ซีซีนะครับหรือประมาณครึ่งลิตรอะ ต่อถังนะครับเพราะเราต้องใช้ยาเข้มข้นนะครับข้าวจะแดงเถือกเลยนะครับเพราะเราต้องใช้ยาแรงไม่งั้นเอาหญ้านาดอนไม่อยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ว่า ไอลักษณะข้าวเหลือง ที่เป็นแบบเนี้ย อีตรงเนี้ยเราจะไม่ได้ข้าวนะครับเนี่ยอีเวิงกลมๆตรงเนี้ยเราจะไม่ได้ข้าวเลย ไอข้าวลักษณะตรงเนี้ย เขาเรียกว่ามันเกิดจากดินปวกครับเนี่ยดินปวกมันมักจะเกิดจากดินปวกดินดอนจัดนะครับดอนจัดปวกจัดมักจะเกิด นะครับข้าวมันจะตายนะครับให้โตมามันก็ตายนะครับ ให้หว่านไปมันก็ไม่ได้ข้าวอยู่แล้วไอ้ที่เหลืองๆเนี่ยครับวิธีแก้ง่ายๆนะครับดันหน้าดินออกนะครับ ถ้าฤดูต่อไปเริ่มทำก็ดันหน้าดินออกดันเอาไปทิ้งที่ไหนก็ได้ไอ้หน้าดินตรงเนี้ยเพราะดินมันมีปัญหา นะครับมันเกิดจากดินปวกเขาเรียกดินปวก นะครับมันจะเป็นเกาะเกาะเป็นปวกปวกตรงนั้นจะไม่ได้ข้าวเนี่ยไอ้ที่เหลืองๆเหลืองๆงอกๆเนี่ย มันเกิดจากดินปวก นะครับ ลองเอาเกลือมาหว่านก่อนก็ได้ครับเกลือเราเนี่ยเกลือเม็ดที่เราเอาไปหมักปลาอะไรพวกเนี้ยเอาไปตากเกลือปลาอะไรพวกเนี้ยเอามาลองหว่านดูก่อน ถ้ามันแก้ปัญหาได้ก็หว่านดูก่อนครับถ้าหว่านได้ก็จบ นะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมมารีวิวเรื่องยาที่จะฉีดให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันตอนนี้ เรา มาแปะอุดน้ำนะครับอุดน้ำเพื่อ รอฝนนะครับเพราะว่าฝนมันจะเข้าพายุจะเข้าเนาะ ก็อันนี้เป็นนาดอนจริงๆนะครับเดี๋ยวเราฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย รอดูว่าหญ้ามันจะตายดีไหมนะครับ ก็มี1ตัวนะครับอันนี้โลฟอสนะครับ2หมาแดงนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็เป็นเพี้ยไฟไทอามีท็อกแซมนะครับผมจะใช้แค่3ตัวนะครับบีทไพริแบกไม่ใส่นะครับเพราะว่าอันนี้โลฟอสมันแรงนะครับ แล้วผมใส่เข้มข้นไง เดี๋ยวผมมารีวิวอีกทีแล้วกันนะครับ เผื่อทุกท่านจะเข้าใจนะครับอันนี้นาดอนนะคือน้ำมันตกมามันก็มีเป็นบางอุกบางกระลุกบางแอ่งนะครับบางแอ่งบางกระลุกที่น้ำมันขังได้เราก็จะเอาน้ำขังไว้ ตอนนี้ผมก็ พยายามปิดน้ำให้ที่ต่ำที่สุดนะครับต่ำที่สุด หนีน้ำก่อนนะครับเนี่ยหล่อน้ำให้ ท่วมมิดยอดข้าวเลยให้ข้าวมันลอยใบบัวเลย เนี่ย วิทย์ให้มันลอยใบบัวแบบนี้เลยครับ เพื่อ เดี๋ยวตอนน้ำฝนมันตกหนักๆเนี่ย อีตรงนั้นอ่ะเราจะให้มันลอยใบบัวไว้แล้วให้มันสูงหนีน้ำให้ได้ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะดันน้ำขึ้นดอนไงไม่งั้นเราก็ดันขึ้นที่สูงไม่ได้นะครับเสียหมด นะครับ ก็อันนี้แหละเป็นแปลงของแม่ผม10 ไร่เนาะก็ทำให้เขาเหมือนเดิมอีแปลงนู้นก็เหมือนเดิม ปีที่แล้วได้กินปีนี้จะได้กินหรือเปล่าเพราะว่าฝนมันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับนี่คือน้ำนะครับ ที่ฝนมันตกนะครับ ก็ อย่างที่คุณเห็นนะเราจะหล่อน้ำให้มันลอยใบบัวนะครับ ถามว่าเสียไหมไอเสียก็เสียไปนะครับนาดอนผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เพราะว่าเอาเท่าที่ได้นะครับ เพราะว่า นาดอนเนี่ยมันจะวุ่นวายเรื่องหญ้าอย่างเดียวเลยนะครับถ้าคุณคุมหญ้าได้เดี๋ยวข้าวมาเองนะครับ แต่ถ้าคุณคุมหญ้าไม่ได้ หญ้ามันจะกินข้าวหมดเนี่ยนะครับทำให้มันลอยใบบัวแบบนี้ไว้นะครับ ก็ตอนนี้กำลังระบายน้ำออกนะครับให้มันลอยใบบัวไว้ก่อนนะครับเอาเท่าที่เหลือที่ได้นะครับ ไป เดี๋ยวเราก็กลับบ้านนะครับมาเดินดูนาเนาะอีแปลงอื่นๆก็ทยอยทำแทบจะหมดแล้วนะครับก็คงไม่มีคลิปให้ดูหรอกเพราะว่า มันก็คลิปเหมือนเดิมครับทำนาไม่มีอะไรแตกต่างกว่าเก่าหรอกนะครับ นี่นะครับ ลอยใบบัวเต็มเลยนะครับก็ ไอ้ที่อยากเน่าก็เน่าไปแต่ว่ามันอ่อนแอไปเองนะครับเราก็เอาเท่าที่เราเหลือเราได้ นี่นะครับที่มันต่ำจากตรงเนี้ยนะครับเนี่ยมันลึกนะครับตรงเนี้ยลึก ลึกจัดเราก็พยายามให้ข้าวมันลอยใบบัวไว้ระบายน้ำออก เพื่อให้มันรู้สึกว่า น้ำมันท่วมมันแล้วเนี่ยมันจะได้หนีนะครับหนีเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราต่อไปเราจะดันน้ำขึ้นไปข้างบนได้ ก็อยู่ที่ การดูแลการจัดการนะครับผมก็พามาดูลักษณะแบบนี้แบบนี้แค่นั้นแหละ นะครับ ใครมีปัญหายังไงก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมอง ไปขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ นี่ปั้นกับหัวคะนาก็อย่างนี้เลยนะครับ นี่ ลืมบอกไป วิธีอุดหัวคะนานาดอนดินทรายแบบนี้นะเนี่ยอุดนาดินทรายแบบนี้ก็ แนะนำว่าต้องใช้กระสอบอย่างเดียวครับกระสอบอัดดินกระสอบใส่ดินอย่างเดียวนะครับ ถึงจะอยู่แล้วก็ไม้ปักค้ำไว้ไม่งั้นดินพังหมดครับ ไปผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ